มันมีโหมดภาพยนตร <ian> ์ด้วยนะครับ 7K นี่มีโหมดภาพยนตร์คือมันจะขอบบนขอบร่างให้เลยนะครับเผื่อใครอยาไปใช้ถ่ายรายการอะไรเงี้ยไม่แม่งเจ๋งว่ะเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูกราบสวัสดีพี่ปานาตุดุกันนะครับรบกวผมตั้งครับมาเจอกันอีกครั้งกับการ ของสมาร์ทโฟนนะครับจากทางฝั่ง Xiaomi นะครับบก่อนอันนี้ซื้อเองนะครับมันมีแฟลชเซลในลาซาด้าเนี่ยนะครับประมาณ2รอบนะครับในช้อปปีก็มีนะครับแต่ว่าเราสั่งซื้อกับลาซาด้าเพราะว่าเราจะได้ตัวมีแบรนด์มาด้วย1อันแล้วก็สมาร์ทโฟนรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ถ้าเกิดพูดหยาบนะครับเลนราคานี้สายเล่นเกมไม่มีตัวไหนสู้ตัวนี้ได้อีกแล้วนะครับทั้งเรื่องของความแรงเรื่องของความเสถียรนะครับเพราะว่าให้มาเป็น Snapdragon 720G ราคาปกติของ แซก,กอน 720G เนี่ยนะครับที่อยู่ในสมาร์ทโฟนปี2020ต้นปีนะจะราคาประมาณ15,000มีตัวที่มันถูกที่สุดก็คือเรียวมี6 Pro นะครับตัวนั้นราคาประมาณ1 9 9 9บาทตัวนี้ครับหายไป10,001เหลือ5,999บาท,ทเมื่อเทียบกับมาตรฐานโดยทั่วไปนะครับและถ้าเกิดว่าเทียบกับเรียวมี6 Pro ตัวนี้ราคาถูกวกันครึ่งหนึ่ง <Wow. S 2> ได้ไปเลย5,000บาทหรือ1,000 0บาทนะครับแล้วแต่คุณจะเทียบแต่ว่าเรื่องศูนย์บริการอะเลมก็สู้ไม่ได้แต่ว่าเรื่องของสเปคสําหรับสายเล่นเกมครับโควิดห <Wow. S 2> นเงินอาจจะแบบไม่ได้ดกมากแต่ชอบเล่นเกมอ่ะตัวนี้เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวจะไปทดสอบให้ได้ดูกันแต่ว่าขอไปแกะกล่องก่อนแล้วกัน <laughs> ไม่รู้ว่าวันไหนจะได้เทสเกมเทสอะไรกันเสร็จนะครับแต่ผมเชื่อว่าสายเล่นเกมไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับมา แกะกล่องกันครับสีเราสั่งมานะครับแน่นอนผมชอบสีเขียวอยู่แล้วนะครับไม่รู้ว่าจะได้หยิบเครื่องสีเขียวขึ้นมาหรือเปล่าตานี่ครับนี่คือของแถมที่เขาแถมมาให้นะครับอันนี้คือสมาร์ทแบน์จากเชียวมีนะครับแล้วก็เขาจะแพ็ครวงกันเลยกับเร d มี Not e ต9 s หรือว่าเรดมี Not e 9 s นั่นเองแกะกันครับอออืือื อันนี้เป็นหมี่แบนสีนะครับราคาปกติของหมี่แบนสีเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ1,290บาทราคาตอนเปิดตัวนะแล้วก็ตอนนี้เห็นในตลาดขายอยู่ประมาณสัก7 8 0 0นะครับก็ถือโอเคนะเพราะว่าหักลบกับค่าตัวเนี่ยตัวนี้เขามีแฟลชเซลล์นะครับวันที่ซื้อมาเนี่ยมันมีแฟลชเซลล์อยู่เหลือจาก6,490บาทเหลือ5,999บาทหักลบค่าแบนไปด้วยเนี่ยก็เหลือประมาณ5,000บาทนะครับอันนี้คุ้มมากนะครับนี่คือของแถมที่คุณจะได้เนาะของแถมผมว่าไม่ต้องแกะหรอกผมเคยแกะกกกกกลลล่่่่อออองงงงไไปแ้้้้้้ววนรถถาาาาาาาเิดดยซซืื็สมที์ข เดี๋ยวทิ้งไว้ให้นะครับหนึ่งละราคามันอาจจะแพงกว่าร้านอื่นเพราะเป็น o f f i c i a l s h ช p อแต่ว่าคุณจะได้มีแบรนด์สีกลับไปด้วยนะครับตัวนี้ก็แบตเตอรี่น่าอยู่ได้ประมาณสัก2อาทิตย์นะครับดโดยประมาณแบบไม่อึดอัดนะสอาทิตย์นะครับเปิดนับ9ก้าได้หน้าจอเป็น OLED ด้วยนะครับวัดอัตราการเต้นของหัวใจได้ด้วยแจ้งเตือนอะไรได้หมดเลยนะครับมีแบรนด์สีเนาะอันนี้ก็คือตัวเครื่องครับ Redmi Note 9s หรือว่า Redmi Note 9s นั่นเองสีที่เราได้มาเนี่ยเป็นสี Aurora Blue นะครับเดี๋ยวนะ ผมสั่งสีเขียวไปไม่ใช่หรือเดี๋ยวให้ดูในลาซาด้าเอ๊ะหรือว่ามันเป็นสีอีวะดูรายละเอียดคําสั่งซื้อครับนี่ซื้อจากลาซาด้าเลยนะสีที่ผมสั่งซื้อเนี่ยนี่เป็นสีเขียวเขียวนะครับอ๋อมันเป็นออโรราบลูแต่ว่ากล่องมันดูเป็นแบบน้ําเงินน้ําเงินแต่ทําไมในรูปมันเป็นแบบเขียวเขียว,วะเนี่ยในรูปมันจะดูแบบเขียวเขียวหน่อย กับอีกสีหนึ่งที่เป็นสีขาวนะคร sure um ับ okay, ม okay, ีสีขาวสีดําแล้วก็ส okay, er ีเขียวด้วยนะโอเคเดี๋ยวมาแกะดูกันครับรูปภาพหน้าปกกับร <the> ูปที่อยู่ในล a ซ a ด้าเนี่ยมันคนละรูปกันเลยนะโมเดลที่ผมสั่งซื้อมาเนี่ยเป็นโมเดลแรมสรอม64สนะครับหน้าตาตัวกล่องประมาณนี้นะครับก็เหมือนเมือนกันนะครับกับเฉียวมีโดยทั่วไปนะทำไรครับพี่น้องออืื มีหลายๆคนบอกโอ้โหพี่ไม่แกะโบ๊ะเบยะเลยเออแกะโบบะแล้วมันกระเด็นกระดอนทุกทีครับกลัวของเขามาันอันนี้ซื้อมาเองไม่เป็นไรครับเต็มที่นี่ครับ ขอคอมแซนดราก้อน 720G แล้วก็48ล้าน AI Quad c a m ERA นะครับ16ล้าน in display f r อน t c m m ERA คือกล้องหน้าเนี่ยเป็นแบบหลุมในจอเนี่ยนะครับ16ล้านกล้องหลัง48ล้านตัวนี้เนี่ยผมชื่นชอบการวางตำแหน่งกล้องหลังเขามากเลยนะมันดูแบบเหมือนหัวเวยเมดย20อ่อะฟิลลิ่งประมาณนั้นเลยชอบอันนี้ชอบนะครับหน้าจอครับ 6.67นิ้วความเอียด Full HD Plus นะครับเป็นดอทดิสเพย์ก็คือมีติ๊กในจอนะครับแล้วได้จอ Full HD ด้วยเลยราคานี้สัมสัสแบตเตอรี่อันนี้เยอะมากนะครับ5,020ม ah ิลลิแอมเป์เป็น Type-C นะครับแล้วก็ Fast Charge 18วัตต์ให้มาเลยในกล่องโคตรคุ้มราคานี้ไม่ต้องสืบแล้วนะครับคุ้มยี่ยแล้วเดี๋ยวมาดูลุ้นสีครับว่าผมจะได้สีอะไรแต่เห็นแบบความเขียวเขียว สีแม่งสวยมากอะออรูราบลูครับในรูปเนี่ยมันจะดูเขียวๆหน่อยแต่ไม่เป็นไรสีนี้ผมว่าก็สวยอยู่นในรูปมันจะเขียวแบบนี้ครับมันจะเขียวเลยแหละมันไม่ออกฟ้าเห็นปะแต่ว่าของจริงมันจะเป็นสีฟ้าๆนะครับดังนั้นใครที่คิดว่าซื้อไปแล้วจะได้สีเขียว ไม่ได้นะครับคุณจะได้สีฟ้าอมเ,เขียวมาแทนนะครับคือสีมันก็บอกแล้วว่าเป็นออโรราบลูแต่ว่าในรูปเนี่ยมันเป็นสีเขียวอันนี้บอกไว้นะครับสำหรับใครที่อยากจะซื้อแล้วกลัวจะไม่ได้ตรงตามปกเนาะแต่โอเคให้อภัยอยู่นะครับเฉดสีใกล้ๆกันแล้วผมเองก็ชอบสีฟ้าเหมือนกันไม่มีปัญหาอ่ะเก็บไว้ก่อนนะครับอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับตัวนี้จะได้เคสมาด้วยนะครับแล้วก็มีคู่มือ Redmi Note 9s นะครับมีวารันตีการ์ดมาให้ด้วยนี่ ก็ไม่คงไม่ได้ใช้หรอกแล้วก็มีเคสที่เป็นซิลิโคนมาให้1ชิ้นนะครับไม่ต้องซื้อเคสเพิ่มเนาะเนี่ยเป็นซิลิโคนแบบนุ่มๆนิ่มๆมาให้เลยนะครับหชิ้นแล้วก็มีตัวจุกปิดพอร์ตด้วยนะครับกันฝุ่นกันไรเข้าอันนี้ดีงามนะครับแล้วก็มีเว้าไว้สําหรับตัวเลนกล้องนะครับที่มันนูนออกมามีบั้งแงีออกมาด้วยอันนี้ดีงามนะครับดีงามอ่ะวางไวครับอันนี้ตัวเครื่องนะครับแล้วก็อันนี้ตัวสายชาร์จนะครับเป็นพอร์ต Type C แล้วนะครับตัวนี้ว้ดย สายชาร์จก็จะแข็งแข็งนิดนึงนะครับตามสไตล์เฉียวหมีนะแล้วก็ไม่มีหูฟังมาให้ในกล่องนะครับอันนี้แจ้งไว้เลยนะตรงนี้เลยว่าไม่มีหูฟังมาให้ในกล่องนะครับใครที่ซื้อไปนะครับจะต้องซื้อหูฟังแยกนะอันนี้ในกล่องเขาไม่มีมาให้นะครับแจ้งไว้เลยอะแดปเตอร์ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์ฟ้าชาร์จ18วัตต์นะครับปกติแล้วเนี่ย ราคานี้มักจะไม่ค่อยมีฟ้าชาร์จมาให้หรือว่าถ้าเกิดมีคงอยู่ประมาณสัก5วัตนะครับในของซัมซุงนะแบรนด์อื่นก็จะให้1 0วัตบ้างน,นะครับซึ่งไม่ใช่ฟ้าชาร์จอะไรขนาดนั้นแต่อันนี้ให้18วัต์มาเลยถือว่าดีครับถือว่าดีเป็นการเปิดสกกลัดใหม่สเปคอย่างอื่นอย่างเช่น CPU มันก็คุ้มนะครับจอม,มก็คุ้มแล้วยังมีฟ้าชาร์จมาให้อีกนะครับแบตแม่งก็5000กว่าดังนั้นเลยราคานี้ครับไม่ต้องสืบแลลวครับสายเล่นเกมจัดไปได้เลยนะครับไม่ต้องคิดมากอ่ะ อุปกรณ์ทั้งหมดภายในกล่องถ้าเกิดว่าคุณซื้อไปนะครับสิ่งที่คุณควรจะได้เลยคือหนึละตัวเครื่อง2เข็มจิ้มซิมส ตัวเคสนะครับ4คือสายชาร์จ5คืออะแดปเตอร์มี5อย่างนะครับไม่มีหูฟังอันนี้แจ้งไว้ก่อนนะครับไม่มีหูฟังในกล่องหลายๆคนซื้อไปกังวลว่ามีหูฟังหรือเปล่าไม่มีนะครับเชียวมีไม่ค่อยแถมหูฟังมานานละก็ตามนี้แต่ถ้าเกิดว่าคุณซื้อกับลาซาด้าอย่างลิงก์ที่ผมแปะไว้ข้างล่างเนี่ยคุณจะได้ตัวนี้เพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับเป็นมีแบรนด์ส่นะครับตัวนี้ก็มูลค่าประมาณสัก8,900ารนะครับราคาจริงๆมันอยู่ที่ประมาณ1290อาตัวเนี้ยไม่ต้องซื้อเขาให้ไป สีเขาสวยอะชอบอะมันไถไม่ได้นะครับมันแน่นมากเนี่ยดูเลนส์กล้องข้างหลังเลยโตดเบิ่มอะสีหลุดมาด้วยม<ฮ>ั้ยสีข้างหลังค่อนข้างเงาเลยนะครับมันจะเป็นแบบสีแบบน้ําเงินน้ําเงินปนกับเขียวๆหน่อยหนึ่ง<ฮ>คือไม่ได้เขียวมากนะครับเมนหลักคือสีออโรราบลูอยากดูไหมว่าใส่ได้กี่ซิมผมเชื่อว่าหลายๆคนอยากจะดูเนาะผมเองก็อยากรู้นะครับว่ามันใส่ได้กี่ซิมอืมขอดูสักหน่อยเถอะิด ตัวนี้นะครับสามารถที่จะใส่ได้2ซิมพร้อมกับ SD card นะครับดังนั้นตัวนี้เป็น triple slot นะครับไม่ต้องแย่งซิม1ซิม2ออยู่นะใช้ได้หมดเลยนะครับใช้ได้หมดเลยอันนี้เจ๋งมากชอบสแกนนิ้วอยู่ข้างๆนะครับสแกนนิ้วไม่ได้อยู่ใต้จอนะ เลนด์ราคานี้นะครับมักจะให้สแกนนิ้วมาข้างๆหมดเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการวางตำแหน่งของกล้องที่ผมว่ามันแปลกๆดีอันนี้ผมไม่เคยเห็นเ x ียวมีรุ่นไหนทำนะครับก็คือจะเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็มีวงเขาขาวอยู่เลนตรงนี้เนี่ยมีทั้งหมด1-2-3-4ตัวนะครับมีเลนอ์ลตรา a w i เลนหลักแล้วก็ ไอตัวเลนส์หลักเนี่ยจะเป็น48ล้านมาให้ด้วยนะครับแล้วก็มีแฟลชมาให้ตรงนี้เขียนว่า48เมกะพิกเซลแคมเออร์นะครับข้างล่างเนี่ยจะสกรีนคาว่าเรดมีนะครับเมื่อก่อนจะเป็นเฉียวมีนะแล้วก็เรดมีบายเฉียวมีแต่อันเนี้ยไม่มีแล้วนะครับเป็นแค่เรดมีเฉยๆแล้วก็เขียนว่าเม็ดอินชไนซ์่าเฉียวมีอะไรเงี้ยแล้วก็มีเครื่องหมายนั่นนู่นนี่มาขอบตัวเครื่องเนี่ยนะครับเป็นโลหะแข็งๆเลยครับงานประกอบคือคือดีอะงานประกอบไม่ได้กิ๊กก๊อกนะครับดีงงาาาาาามมมมพลมมแแปปปดกก้้ว็็็เเเนนนสีีฟทท่หือยยิร เป็นสีฟ้าคล้ายๆฟ้ายิงทรายมาเดี๋ยวเห็นไหมจะเป็นฟ้าคล้ายๆยิงทรายมานะครับแล้วก็ตูดครับยังมีแจ็ค3.5มิลอยู่เนี่ยตูดยังเป็นแจ็ค3.5มิลอยู่นะครับพอร์ตท Type ท C มีไมค์สนทนแล้วก็ลำโพงนะครับด้านบนเนี่ยยังมีตัว IR Infrared มาให้อยู่แล้วก็มีไมค์ตัวที่2ข้างบนตรงนี้ก็จะมีตัวลำโพงสนทนานะครับมีกล้องอยู่ในจอสแกนนิ้วอยู่ฝั่งด้านขวามือนะครับก็ใครที่ถนัดซ้ายมือผมก็จะมีปัญหาอีกละ แล้วก็ปุ่มเพิ่มลดเสียงงานประกอบคือแน่นมากครับไม่เหมือนมือถือ5,000บาทอะ่ะมันแน่นแบบพวกหลักหมื่นเลยอะ่ะแล้วงานมันดูครับแข็งแรงมากอะ่ะเคาะแล้วแบบป๊อกๆไปเลยอจอน,นี้น่าจะเป็น Gorilla Glass นะครับดำปิดๆเลยเดี๋ยวลองใส่เคสดูนะครับว่าใส่เคสแล้วมันจะปิดบงังไอ้ตรงเลนส์กล้องข้างหลังที่มันนูนมาเยอะๆได้ไหมใส่ได้พอดีนะครับแล้วก็มีฟิล์มติดมาให้จากโรงงานเลยไม่ต้องไปขวนขวายใส่กันเอาเองเป็นมี UI 11นะครับ a n d r รอ d 10แล้วนะรองรับ WiFi 5G ด้วยนะครับแล้วก็ท่านไหนเป็นของเฉียวมีก็จะขึ้นมาให้มาดูที่เคสกันต่อแล้วกันนะครับหลังจากใส่เคสแล้วเนี่ยตัวเคสเนี่ยนะครับมันจะพอดีพอดีกันเลยนะครับกับตรงเลนกล้องถามว่ามันโปรเทคได้ไหมผมว่าได้นะได้นิดหน่อยนะครับได้นิดหน่อยคือข้างหลังมันจะนูนขึ้นมาค่อนข้างเยอะเห็นไหมดังนั้นพอใส่เคสไปเนี่ยมันจะพอดีกันครับแต่ถามว่าจะโปรเทคได้ไหมเนี่ยผมว่าไม่น่าจะได้เท่าไหร่วะคือมันไม่ได้บุ๋มเข้าไปข้างในขนาดนั้้้้้นนออาาาจจะะตงงงรรมััวววววเลลไกบพืแ ทูทูไท,ทยๆทยแบบนี้นะครับอันนี้เป็นจุดพิจารณาอย่างหนึ่งนะที่ตูดครับเคสเนี่ยมันจะปิดพอร์ตให้เว้ยบางทีแบบฝุ่นเข้าอะไรเข้าเงี้ยมันจะปิดให้ได้นี่ก็ดีไปครับก็ดีไปเคสถือว่าสวยเลยครับใช้ได้แล้วก็เคสข้างบนเนี่ยมีการเว้าตรงลําโพงให้ด้วยครับเสียงจะไม่อุยเปิดตัว IR แล้วก็เปิดตัวไม์เปิดไรให้เรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็เว้าตรงสแกนนิ้วข้างๆไว้ให้ด้วยเพิ่มรายนิ้วมือนะครับผมขอแสดงตัวตนเป็นคนมือขวาแล้วกัน เพราะว่าไไหลายคนบอกว่าพี่คนมือซ้ายมันมีไม่กี่คนรออะไรเงี้ยอ่าโอเคได้ได้แต่สําหรับคนที่มือซ้ายนะครับสแกนนิ้วอยู่ข้างๆแบบนี้เนี่ยมันมันถือเป็นจุดพิจารณาอย่างใหญ่หลวงเลยนะเพราะว่ามันจะสแกนนิ้วยากมากนะครับไม่ค่อยติดแล้วก็ท่าทางเนี่ยมันไม่ได้มันออกแบบมาสำหรับคนที่มือขวาเท่านั้นนะครับซึงสแกนนิ้วใต้จอมดีกว่าแน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่ตัวนี้ไม่มีสแกนนิ้วใต้จอมาให้คือทุกอย่างที่มันอัดมาให้มันสุดแล้วนะครับดังนั้นบางอย่างมันต้องเสียไปอย่างเช่นสแกนนิ้ว มันจะไม่มีนะครับก็สแกนอยู่ข้างๆแทนเนาะมาแล้วครับโหจอแม่งโคตรสวย แล้วจออย่างเบิ้มอ่ะอ่ะเดี๋ยวมาเล่าสเปคโดยคร่าวๆกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับเผื่อใครขี้เกียจเปิด Google นะ Redmi Note 9s หรือว่า Redmi Note 9s นะครับซึ่งต่างประเทศเนี่ยจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่มันสเปคเดียวกันเลยก็คือ Redmi Note 9 Pro นะครับเหมือนกันอันเดียวกันนะครับเผื่อใครเปิดสเปคแล้วเจอมันคล้ายๆกันมันคือนเดียวกันนะครับตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับ2รุ่นนะครับคือรุ่น RAM 4 ROM 64ก็คือตัวนี้นะครับอยู่ที่6,499บาทซึ่ร้อยจะลดลงบีก้าเกทซึ่งราคาเนี่ยมันจะลดลงอี หรือว่าช้อปปี้แฟลชเซลซึ่งมันมีบ่อยมากนะครับอ้อยง่ายเดือนนี้เปิดมาได้10บกว่าวันมีมาแล้ว2ครั้ง <c oughs> คือเต็มเหนียวนะครับกับการลดราคาแล้วก็จะได้ของแถมเป็นตัวมีแบรนด์สีด้วยนะครับกับอีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่นแรม6 r m รอยนะครับเพิ่มตัง์อีก1 5 0 0บาทคุณจะได้แรมเป็น6แล้วก็สตอร์เรจเป็น1้8นะครับอันนี้ผมแนะนำนะใครอยากได้สุดเอาตัวนี้ไปเลยนะครับคุ้มกว่าหน้าจอตัวนี้เนี่ยเป็นความละเอียด full HD plus นะครับย้ำอีกอร ขนาด6.67นิ้วนะครับเป็นติ่งหยดน้ําอยู่ข้างในนะครับแล้วก็สัดส,ส่วนเนี่ยเป็น20:9ต่อนะครับไม่ใช่19.5:9ต่อหรือว่า19:9ต่อหรือ16:9ต่อเป็น20:9ต่อ CPU เนี่ยให้มาเป็น s a p d r a g o n 720G ซึ่งเรทราคานี้เนี่ยไม่มีตัวไหนให้ CPU ดีเท่าตัวนี้มาอีกแล้วแมนๆพูดกันเลยนะครับ6 4 0 0หรือราคาลด5,900ก็ตามแต่ ไม่มีตัวไหนสู้ได้นะครับแบตเตอรี่นะครับให้มา5 0 2 0ม ah, ิมพร้อมกับฟาสชาร์จ18วัตต์ในกล่องเลยนะครับไม่ต้องซื้อฟาสชาร์จเพิ่มนะอันนี้แจ้งไว้ก่อนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณเอาไปดูวิดีโอเนี่ยตัวนี้เขาบอกว่าดูวิดีโอได้ติดต่อกัน26ชั่วโมงหรือพูดง่ายๆนะครับดูหนังได้ข้ามวันหรือเกิดเอาไปเล่นผับจีครับเขาเคลมมาเลยนะว่าเล่นผับจได้11ชั่วโมงติดต่อกันโอ้11ชั่วโมง เล่นไปเลยนะครับสายผับ g ีเนี่ยอันนี้เขาเคลมมากับผับ g นะสเกมมืนผมไม่รู้นะครับอันนี้เขาเคลมมาเรื่องแบตเตอรี่คือมันเล่นได้นะครับกล้องด้านหน้าเนี่ย1 6ล้านพิกเซลนะครับกล้องด้านหลังเนี่ยมี48ล้านเป็นเมนหลัก8ล้าน u ล t r a wide แล้วก็เลน5ล้านมาโครนะครับฟังไม่ผิดครับปกติราคานี้มาโครควรจะเป็น2ล้านนะครับตัวนี้ให้มาเป็น5ล้านนะ แล้วก็เลนเดฟอีก2ล้านนะครับคือค่อนข้างจัดเต็มเลยนะครับรายละเอียดดีเทลเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างเช่น Android ก็เป็น Android 10นะครับแน่นอน EMUI 11ก็กลายเป็น Android 10แล้วนะครับมี IR อ n f r a ินฟราเรดมาให้มีแจ็ค3.5มมิลมาให้พอร์ตเป็น y ท e C แล้วก็อีกอันนึงนะครับที่มันเป็นไส้ในแล้วหลายๆคนไม่ทราบก็คือว่าตัวนี้เนี่ยเป็นแรมแบบ LPDDR4X ซึ่งเหนราคานี้มักจะไม่ให้แรมแบบนี้มาตัวนี้คือแรมที่เร็วเกือบจะที่สุดแล้วนะครับของสมาร์ทโฟนนะปีนี้นะ มีเร็วกว่านี้ก็คือ LPDDR5 ซึ่งพวกนั้นจะอยู่ในเลนราคาประมาณสัก 3, 0 0 0 0 4 0 0 0 0กันนะครับ LPDDR4X เนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่รองลงมาแล้วอยู่ในตัวท็อปของปีที่แล้วมันให้ของดีมากๆมาเลยนะครับแม้กระทั่งสตอ r เลด64หรือว่า128ที่เขาให้มาเนี่ยนะครับ เป็น UFS 2.1ความเร็วเนี่ยประมาณ800นะครับซึ่งเท่ากันเลยกับ SSD ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์นี้ผมพูดบ่อยมากถามว่าทำไมนะครับเรทราคานี้โดยส่วนใหญ่เป็น eMMC flash วิ่งอยู่ที่ประมาณสัก2 0 0 300ไม่เกินนี้นะครับแต่ UFS เนี่ยมันจะวิ่งกัน500-800ซึ่งเร็วกว่ากันหลายเท่าตัวเวลาคุณบันทึกเกมหรือว่าเล่นเกมหรือว่าโหลดเกมหรือว่าสตรีมเกมหรืออะไรก็ตามแต่ หรือตัดต่อวิดีโอก็ได้ในสมาร์ทโฟนอะไรเงี้ยมันจะเร็วกว่ามากๆนะครับอย่าลืมตัวนี้ CPU มันขับไว้นะครับมันสบายๆอยูย่ยยแล้วดังนั้น s o ต e ์เกับตัว CPU แล้วก็ตัวแรมที่ให้มาเนี่ยของดีทั้งหมดเลยฟีลลิ่งการทัดดีครับไม่มีปัญหาเลยนะครับลื่นแต่ว่าจอเนี่ยตัวนี้ยังไม่ได้จอที่เป็น90 h ฮนะครับจอยังเป็นแค่ 60สเฮิร์ตอยู่ก็แล้วแต่คนนะราคานี้เนี่ยมีบางตัวที่คุณจะได้จอ 90H เฮิร์ตแล้วนี่บอกไว้ก่อนแต่จอ 90H เฮิร์ตคุณก็จะไม่ได้ตัว CPU ที่มันแรงแบบนี้นะคุณจะไม่ได้กล้องดีแบบนี้นะคุณจะไม่ได้แบรนด์ที่มันดีแบบนี้ไม่ได้ฟ้าชาร์ตไม่ได้แบตอื่นเท่านี้นะต้องแลกกันนะเปิดกล้องมาครับมีโหมด48ล้านมาให้นะครับซึ่งเป็นปกติอยู่แล้วนะ <c oughs> แล้วก็ภาพถ่ายนะครับเดี๋ยวขอลองถ่ายมาก่อน มอเตอร์สั่นเหมือนจะช้านิดหนึ่งนะครับมีเลนส์ ultra w ว0.6เท่ามาให้เลนส์ซูมไม่มีนะครับตัวนี้ซูมโดยการใช้เลนส์48ล้านนะครับเปิด AI ใช้งาน AI ก็ได้ปึ๊บนะเลนส์48ล้านภาพบุกคนนะครับก็คือโหมด portrait เวลาเราถ่ายเลนส์48ล้านมันจะค้างครับ <c oughs> นี่ค้างโชว์ประชาชนไปทีนึงเ <c oughs> อาโอเคกลับมาละมันจะใช้เวลา p r o c e s นานนิดนึงนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นพวกมี9หรือว่าอะไรที่มันเป็นบนๆอว่าเนี้ยมันจะไม่ค้าง อาจจะต้องรอให้มันนิ่งๆก่อนเนาะเดี๋ยวลองใช้งานโหมด portrait ดูโหมดหน้าชั้นหลังเลอเหมือนจะเนียนกว่าเดิมนะครับสังเกตว่ามันจะมีการไล่แบบไล,ล่ระดับอะ่ะจากตรงนี้ไม่ค่อยเนียนใช่ไหมแล้วก็ไล่ขึ้นไปให้มันแบบเลอกว่าเดิมจดนถึงตรงนี้เสร็จแล้วหลังจากนี้ก็จะเลอตามสไตล์ของมันครับเดีย๋ยวต้องลองไปเทสดูแต่ว่ากล้องเหมือนจะดีขึ้นนะอันนี้คือกล้องซูมดิจิตอลครับยังพอใช้ได้อยู่เลน Ultra ์อาตร้าไวก็ถือว่าโอเคนะครับไม่ได้ขี้เล่เลยนะ โหมดโปรเนี่ยสามารถตั้งค่าเป็น48ล้านก็ได้นะครับหรือว่าใช้งานปกติก็ได้หรือว่าอยากให้ AI ช่วยกดเปิดได้นะครับ <S <S ไว้บาลานซ์ปรับเป็นค่าเคลวินแบบไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับอันนี้แจ้งไว้ก่อนนะครับค่า F สปีดชัตเตอร์ได้สูงสุด1ต่อ4,000นะครับแล้วก็ลากได้นานสุดคือ30วิ ไอโซได้100จนถึง3 2 0 0นะครับไม่ได้6,4 0 0นะแล้วก็เลนเนี่ยคุณสามารถเลือกเลนมาโครก็ได้อัลตร้าไวก็ได้แล้วก็เลนไวก็ได้นะครับอันนี้ปกติหลายๆแบรนด์นะครับโหมดโปรมักจะปรับเลือกเลนไม่ได้แต่ว่าเคียวมีโน้ต 9S หรือว่าโน้ต9นตัวนี้เนี่ยนะครับมันเลือกเลนได้เว้ยอันนี้เจ๋งผมชอบนะครับหลา,ลายแบรนด์เนี่ยโหมดโปรมักจะกักไว้ให้เลนเมนหลักคือเลนสี่ล้านเลนมาโครก็ใช้ไม่ได้นะครับเลนเอลตร้าไวก็ใช้ไม่ได้นะครับต้องใช้โหมดออโต้เท่านั้น มันแบบจริงจังอะ่ะผมชอบเวลาเปลี่ยนเลนเขาด้วยเลนเขาจะแบบรู้สึกเปลี่ยนง่ายอะ่ะแต่ว่าเลนที่เป็นแบบมาโครเงี้ยครับซูปเปอร์มาโครเงี้ยไม่รู้จะไปเลือกตรงไหนอะ่ะเวลาอยากจะถ่ายซูปเปอร์มาโครนะครับคุณจะต้องไปใช้โหมดโปรเหรอเดี๋ยวดูแป๊บนึ่งนะมันมีพี่เรียกใช้โหมดซูปเปอร์มาโครไหมอลองเอาไปจ่อใกล้ๆดูจออะไรก็ได้ AI จะสลับกล้องให้ไหมเนี่ย มันใช้เลนมาโครมันยากนะครับใครที่อยากจะใช้เลนมาโครเนี่ยอาจจะต้องไปใช้โหมดโปรแทนเนาะอันนี้วิดีโอนะครับวิดีโอสามารถถ่ายเลนอัลตร้าไว์ได้นะครับแล้วก็เหมือนจะมีตัวกันสั่นอิเล็กทรอนิกส์มาให้ด้วยนะครับแล้วก็เลนเมหลักแน่นอนครับใช้งานได้อยู่แล้วนะครับ <Yeah. S 1> แล้วก็เลนซูมเนาะคุณภาพน่าจะโอเคอยู่นะเดี๋ยวขอลองถ่ายก่อนปึ่งอันนี้คือการบันทึกวิดีโอที่เป็นเลนอัลตร้าไว์นะครับตอนที่บันทึกวิดีโอเนี่ยไม่สามารถใช้เลนอื่นๆได้คือไม่สามารถเปลี่ยนเลนได้นั่นเองเนี่ยทำเครื่องหมายอ,อะไร โอ้ทำเครื่องหมายคือเหมือนกับมาร์กจุดไว้อะว่าเราจะเอาตรงนี้ลองดูดิมันจะเป็นยังไงวะเอา้ากด,ดเล่นไม่ได้เหมือนยังมีความอ้องอยู่นะเนี่ย <c oughs> แกะกล่องมาก็มีความอ้องนิดๆแล้วเอา้าทำไมถึงเล่นไม่ได้มันจะต้องรอโปรเซสนะครับเอาค้างอ,อันนี้โอ้โหให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับว่ามันค้างนะ,ะเดี๋ยวลองกลับไปดูวิดีโอเราใหม่ครับ ในโนาเจ้าวานะครับตอนที่บันทึกวิดีโอเนี่ยไม่สามารถใช้เลนอื่นๆได้คือไม่สามารถเปลี่ยนเลนสได้นั่นเองทำเครื่องหมายคืออะไรโอ้ทำเครื่องหมายคือไม่ใช่ครับทำเครื่องหมายคือมาร์คไว้ว่าเราจะตัดตรงไหนบ้างเห็นไหมเนี่ยมันจะมีเครื่องหมายปุ่นเล็กๆมาให้เราอยู่ตรงเนี้ยตรงจุดเล็กๆตรงเนี้ยจะมีเครื่องหมายน้อยๆมาให้อยู่นะครับเอาไว้ดูว่าเฮ้ยตรงนี้เราเราจะตัดตรงนี้ออกนะหรือว่าตรงนี้เป็นไฮไลท์หรืออะไรเงี้ยดีครับเผื่อใครจะไปตัดต่อ วิดีโอได้สูงสุดเป็นความละเอียดฟูไอฟูไอดีหกสิได้ครับเลนออล์ต er ้วไวได้แค่ฟูได,ดีสามสินะครับฟูด,ดีหกสิเลนหลักแล้วก็ฟูด,ดีหกสิเลนซูมครับเลนมาโครก็ถ่ายวิดีโอได้นะครับแต่ว่าเป็นฟูไอดีสามสิเท่านั้นเองเฮ้ยเจ๋งว่ะนี้เจ๋งเจ๋งใช้งานเลนมาโครถ่ายวิดีโอได้ซึ่งปกติมักจะไม่ได้นะครับอันนี้ใช้เลนมาโครถ่ายวิดีโอได้ดีๆแต่ว่าในระหว่างที่ถ่ายเนี่ยจะเปลี่ยนเลนไม่ได้นะครับ 4K 30นะครับ เลนสมนหลักถ่าย 4K 30ได้ครับอ่าประมาณนั้นนะครับเลนส์มนหลักถ่ายวิดีโอ 4K 30เฟรมเรทได้เดี๋ยวลองวิดีโอ 4K 30เฟรมเรทครับเปิดเส้นตารางนะครับมันมีโหมดภาพยนตร์ด้วยนะครับ 7K นี่ มีโหมดภาพยนตร์คือมันจะครอบบนขอบร่างให้เลยนะครับเผื่อใครเอาไปใช้ถ่ายรายการอะไรเงี้ยไม่แม่งเจ๋งว่ะเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูอันนี้คือการใช้โหมดภาพยนตร์ในการถ่ายสินค้านะครับเดี๋ยวผมจะลองซูมเข้าไปใกล้ๆดูหยัดเขี้เวลาไปตัดต่อเนี่ยเราไม่ต้องมากลัวนะครับว่าเราจะแบบจัดองค์ประกอบมันไม่ดีคือมันมีโหมดภาพยนตร์มาให้เลยอะแต่โฟกัส 4K ก็จะแย่ๆหน่อยอุ้ยมันได้นะเนี่ยเดี๋ยวดูนะครับนี่คือโหมดภาพยนตร์นะคือการใช้โหมดภาพยนตร์ในการถ่าย สินค้านะครับผมจะลองซูมเข้าไปใกล้ๆนี่เห็นไหมโโมันขอบขอ,บ,ขอบ,บนขอบล่างให้เลยอะ่ะเวลาไปตัดต่อเนี่ยเราไม่ต้องมากลัวนะครับว่าเราจะแบบจัดองค์ประกอบมันไม่ดีคือมันมีโหมดภาพยนตร์มาให้เลยอะเฮ้ยอันนี้ชอบโฟกัส 4K ก็จะแย่ๆหน่อยแต่โฟกัสแย่จริงอุย้ยมันได้เลเนี่ยเชือ่อโหมดที่มันให้มาแบบชอบอะชอบเลยจริงครับแล้วเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนไปเลนอัลตร้าไวดูเฮ้ยมันใช้กับเลนอื่นก็ได้นะครับเลนซูมได้ไหมได้เลนมาโครอะเดี๋ยวลองเลนมาโครดู อุ้ยได้นะครับกรอบภาพภาพย,ายนตร์ใช้กับเลนได้ทุกเลนเลยอ่ะเจ๋งอันนี้เจ๋งเนี่ยเห็นไหมบางทีเราไปต้องไม่กะขอบเอาเองนึกออกไหมถ้าเกิดว่าเราถ่ายวีดีโอที่เป็นภาพ,พย,ายนตร์เนี่ยครับหรือว่าทํารายการหรือว่าอะไรเงี้ยต้องไม่คอยกะว่ามันจะขอบเท่าไหร่แต่เนี้ยมันขอบให้เลยเจ๋งวะ่ะชอบชอบวีดีโอสั้นเหรออันนี้น่าจะเอาไปลงทิดตอกเนาะน่าจะใช่นะครับน่าจะใช่คุณภาพวีดีโอก็ได้เป็น Full HD 30เฟรมนะครับมีซีนออปติมั่ยให้เฮ้ยเฮ้ยเจ๋งว่ะฟฟฟิิิววว อ๋ออันนี้น่าจะแบบว่าแนวๆนวแบบเอาไปลงติ๊กตอกกันเฮ้ยมีมีซีนแบบหลายๆซีนให้เลือกเล่นนะ่ะเฮ้ยชอบชอบน่ารัก,กว่ะอันนี้คืออะไรอะ่ะอ๋อซโลโโมชั่นนะครับจะเลือกซโลโโมชั่นช้ามากก็ได้ช้าเร็วเร็วมากก็ได้ผมะว่าคนที่เล่นติ๊กตอกน่าจะชอบสโลโวโมชั่นเนี่ยได้สูงสุดถึง960เฟรมเรทนะครับ120เฟรมแล้วก็2 4 0รเฟรมเดี๋ยวขอลอง9 6 0รเฟรมเรทให้ดูก่อนคร่าวๆอ๋อได้แค่วิดดวครับ <laughs> ได้แค่วิเดียนะครับ910เฟมเรทมันแล้วก็โปรเซสค่อนข้างนานมา,นมาละทำอะไรอ่ะอุ๊ยค้างนะครับ910เฟมเรทใช้งานจริงไม่ได้นะเนี่ยค้างเลยเนี่ยเอาคือมันช้าจนแบบนี่เลยเหรอเดี๋ยวต้องไปลองต่อแต่ผมว่า910เฟมเรทไม่น่าจะใช้งานใช้การอะไรได้ครับเป็น240แล้วกัน 240เฟรมเนี่ยได้ประมาณเดี๋ยวดูนะครับประมาณ10วินะครับดูนะอุ้ยได้เรื่อยๆหรอได้กี่วิกันวะน่าจะได้เรื่อยๆนะครับไอ้240เฟรมเบสเนี่ยใช้งานได้จริงละนี่เฮ้ยได้ครับได้ได้พอดูได้เลยนะสโลโมชันอันนี้พอดูได้เลยใส่เพลงได้ไหมอ๋อเลือกช่วงสโลโมชันแต่ว่าใส่เพลงไม่ได้นะครับประมาณนี้อะต้องหน้าครับ มุมมองกล้องหน้าเนี่ยไม่ได้กว้างมากนะครับวิดีโอกล้องหน้าสามารถถ่ายเป็นแบบกรอบภาพยนตร์ได้นะครับเผื่อใครเอาไปใช้เป็นภาพยนตร์แล้วก็ได้ full hd 30เฟรมเท่านั้นนะครับเฮ้ <c oughs> ปยปับหมด b e a u t ้ได้สวัสวดีนี่คืองานวิดีโอกล้องหน้าของ Xiaomi Redmi Note 9 s ปรับวิดีโอ b e a u t ้ Beauty แล้วนะหน้าก็จะเนียนๆนหน่อยเออใช้ได้ครับใช้ได้แล้วก็มีโหมดอันนึงครับโหมดทํากรอบภาพยนตร์ครับคือมันจะครอบแล้วเวลาเราถ่ายกล้องหน้าอย่างเงี้ยมันจะเวลาไปตัดต่อจะได้รู้เลยว่ามันจะครอบไปประมาณไหน โคตรชอบอะไอ้กรอบภาพยนต์นี้ผมชอบมากสโลโมชั่นในกล้องหน้าได้กี่เฟรมละลูกเลือกเพลงได้ด้วยนะ oh. อ๋ออันนี้มันใช้กับกล้องหน้าได้ด้วยผมว่าคนที่เล่นติ๊กต็อกน่าจะชอบอะไอ้กรอบพวกนี้มันน่าจะไปทําอย่างอื่นได้นะน <it> สโลโมชันช้ามากอะลองดู <Okay. S 2> โอเคก็ยังกะกาอยู่นะครับหมดสโลโมชั่นในกล้องหน้า เหมือนพอดูได้อะพอดูได้ถ้าเกิดสโลโมชั่นจริงๆมันจะประมาณไหนอ่าอันนี้คือสโลโมชั่นของจริงแล้วนะครับได้720 P นะกล้องหน้าถ้าเกิดเป็นสโลโมชันอ่ะลองดูครับไอพอดูได้อยู่พอดูได้อยู่ไ,ยไม่ได้ขี้เล่มากนะครับไมถึงคนครับ <laughs> พอได้นะพอได้เอาไปทำคอนเทนต์อย่างเช่นตกหน้าตัวเองอะไรเงี้ยพอได้อยู่ ครับไม่ได้ขี้เหละมากอะประมาณนี้แล้วกันเล่นกล้องให้ดูนิดนิดหน่อยหน่อยนี่คือพรีวิวคร่าวๆนะครับของตัว Xiaomi Redmi โน้ต 9s หรือว่า Redmi Note 9s นะครับไม่ต้องสงสัยนะทำไมผมติดโน้ต 9s ดูฝรั่งบ่อยติดไปโดยปริยายนะครับก็ตัวนี้ถ้าเกิดว่าสั่งซื้อผ่าน Lazada หรือว่า Shopee เนี่ยครับช่วงนี้มันจัดโปรบ่อยๆมันจะเหลือ5,999บาทซึ่งมันลดบ่อยมากเดือ <G ül üyor> นนี้สองรอบแล้วแต่ว่าในอนาคตผมไม่รู้แถมไอ้ตัวนี้มาด้วยนะครับลดไป500เสร็จป,ปุ๊บแถมมีสามาร์ทแบนด์มาด้วยนะครับรุ่นที่4รุ่นใหม่เลยนะตัวนี้เนี่ยราคาประมาณพั0สองนะราคาเต็มแต่ก็ราคาตลาดก็อย พวกนี้ไว้ประกอบการตัดใจแล้วกันนะครับอยากดูทดสอบเกมนะครับอยากดูทดสอบกล้องอยากดูทดสอบประสิทธิภาพโดยรวมมันใช้งานเป็นยังไงบ้างน,นะครับเดี๋ยวขอไปเทสก่อนสักประมาณอาทิตย์หนึ่งบอกก่อนไม่ต้องรีบนะครับมันจะลดอย่างนี้อยู่บ่อยๆราคาคงประมาณนี้แหละไม่ห่างจากนี้มากนะนะครับอ่ะวันนี้ผมตั้มกับ Redmi Note 9s หรือว่า Redmi Note 9s ขอลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่ในคลิปรีวิวหน้านะครับอยากให้เราทำอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาเลยข้างล่างนี้เดี๋ยวจัดให้วันนี้ผมตั้มไปก่อนแล้วกันเจอใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับสวัสดีครับ 拜拜。Bye bye.